คำถามที่ถามว่าการทำ Landsfax หรือว่าการคัดสำเนาโฉนดข้ามท้องที่ ข้ามอำเภอ หรือว่าข้ามจังหวัดเนี่ย จะได้สำเนามาทั้งด้านหน้าด้านหลังหรือไม่ วันนี้ผมมาทำให้ดูกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สำนักงานที่ดิน สาขาอำเภอแม่ทะนะครับ และผมจะคัดสำเนาโฉนดของอำเภอเมืองลำปางนะครับ สำหรับการคัดสำเนาโฉนด ข้ามเขตหรือว่า Landsfax สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ บัตรประชาชนตัวจริงกับเลขโฉนดที่เราต้องการที่จะไปคัดครับ ถ้าเราจำเลขโฉนดได้ก็คัดได้เลยครับ และนี่คือ สำเนา Landsfax ที่เราคัดมาครับ ก็ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ จากสำนักงานที่ดิน ของ อำเภอเมืองนะครับ เมืองลำปาง แต่ตัวผมอยู่อำเภอแม่ทะนะครับณวันนี้ นะฮะอันนี้คือสำนักงานที่ดินนะครับ สรุปอีกทีนะฮะการคัดสำเนาโฉนด ข้ามเขต ข้ามจังหวัด ข้ามอำเภอ หรือว่าข้ามสำนักงานที่ดินนั้นทำได้ และจะได้สำเนาโฉนดมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับ แต่จะได้มาเป็น เอ สี่ นะฮะที่สามารถส่งแฟกซ์ได้ เราจะไม่ได้ ขนาดเท่าตัวจริงเฉยๆครับ ก็ลองดูกันนะครับ